ทุกคนเคยเห็นพระพุทธรูปที่มีห่วงอยู่บริเวณฐานพระนะครับเหมือนในรูปนี้ไหมครับ แล้วรู้ไหมครับว่าห่วงนี้มีไว้ทำอะไร ครับก็พบกับผู้กองอยากลองเล่า Channel นะครับ วันนี้ก็อยากจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับพระพุทธรูปนะครับ พระพุทธรูปตามต้นคลิปเลยว่า ทำไมพระพุทธรูปบางองค์นะครับ ที่ประดิษฐานอยู่ใน วัดต่างๆ ถึงมี ห่วงนะครับที่ฐานพระพุทธรูปนะครับ ตามรูปภาพครับซึ่งวันนี้ผมก็จะ ขอยกนะครับยกเอาพระพุทธรูปที่อยู่ในพื้นที่นะครับที่ผมอยู่นะครับก็คือหลวงปู่พระครูเหล็กนะครับที่ประดิษฐานอยู่ที่วัดแจ้งสว่างในตำบลโนนหันอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น ผมนะครับได้เคย เข้าไปสักการะกราบไหว้นะครับบูชาท่าน ก็จะพอได้ทราบ ประวัติเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ผู้เฒ่าผู้แก่เล่าให้ฟัง ครับเดี๋ยวผมขอเล่าถึงประวัติขององค์พระหลวงปู่พระครูเหล็กก่อนนะครับ สำหรับองค์พระนะครับเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยนะครับ หล่อด้วยทองสำริด คาดว่าเป็นพระพุทธรูปในสมัยล้านนานะครับ แล้วก็มีหน้าตักกว้าง 44 เซนติเมตรสูงประมาณ 17 เซนติเมตรนะครับ ตอนนี้ประดิษฐานอยู่ที่วัดแจ้งสว่างในตำบลโนนหันอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น หลวงปู่พระครูเหล็กเนี่ยเคยถูกโจรกรรมไปถึง 4 ครั้งนะครับ ถึง 4 ครั้งนะครับ ครับสำหรับประเด็นที่เรานะครับคุยกันไว้ตั้งแต่ต้นคลิปก็คือทำไม ที่ฐานพระถึงมีห่วงนะครับ ทั้งสองด้านที่หล่อเป็นเหล็กนะครับ มีไว้เพื่ออะไรนะครับ จากการสันนิษฐานของ คนสมัยก่อนนะครับก็คือ เมื่อมีการออกรบออกศึกสงครามนะครับ ก็จะมีการนำพระพุทธรูป ไปด้วยนะครับ เพื่อเป็น ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจให้กับนักรบในสมัยนั้นนะครับ แล้วก็ นำองค์พระเนี่ยไปผูกติด กับหลังช้างนะครับ เมื่อเวลาออกรบก็จะนำพระพุทธรูปไปทุกที่นะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ก็เลยสันนิษฐานได้ว่าห่วงที่อยู่ที่ฐานขององค์พระหลวงปู่พระครูเหล็ก ก็คือใช้ยึดติดกับหลังช้างเวลาออกศึกสงคราม ก็เป็นประวัติโดยสังเขปนะครับขององค์หลวงปู่พระครูเหล็กนะครับ ใครที่ผ่านไปผ่านมาแถววัดแจ้งสว่างในอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็เข้ามาสักการะ บูชานะครับ กราบไหว้ท่านนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลกับตัวเองนะครับสำหรับวันนี้ก็คง นะครับมาเล่าเรื่องราวสาระให้พวกเราได้ฟังนะครับ เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ใน คลิปต่อไปนะครับ